不幸にならないでくれ。知らないところで傷つかないで。どうやっても僕の手はあなたの頭を撫でられない。不幸にならないでくれ。僕の大切な人たちへ、あなたがただ生きていてくれる。それが僕はただただ嬉しい。
สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี PUBG Mobile นะครับ วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำนั่นคือร้าน Wisman Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเติมกับร้านนี้เราจะได้ ยู ซี ราคาถูกไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี แล้วก็ชื่อตัวละคร จากนั้นแอดไลน์ไปที่ Wisman Shop อย่าลืมแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไม่เจอนะ หรือจะสามารถเข้าไปซื้อในเพจ Wisman Shop ก็ได้ และในตอนนี้นะครับ Wisman Shop เนี่ยมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่เพิ่มให้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเติมกันนะครับสำหรับลูกค้าหน้าใหม่นะ
โอ้หนึ่งตี้ฮะ
ไหวไหมครับ ชุดมันไม่เท่าไหร่นะ สู้ชุดเราไม่ได้หรอก ชุดเรามันตี้อลังการ
โอ้
นะครับ
พี่เราเคยบอกว่าไม่ไหวอะพี่
ใส่ชุดนี้
อา
เราก็บอกไหวทุกค่รั้งอะ
โอ้ล่มสวยเนี่ยล่มคองเวสก็อตนะครับ อย่าลืมไปสุ่มนะ ได้ง่ายมากๆนะครับ
โอ้โหพี่โอ้โห
โอ
อุ้ยมันไม่ใช่ตีหนึ่งนะเนี่ย
้
เยอะ
มันใช้วิชาแยกร่างได้ นี่มันเป็นโคคาเงะโคคาเงะหรือเปล่าเนี่ย วิชาแยกร่าง
เราบ้าเลยหน้าผมเต็มเลย
วิชาระวังนะ
โอ้เต็มเลยอะ
ออกมาแล้วอู้เจ็บมาก
อุ้ยเน็ตปิงอ่ะแป๊บนึงนะ
ได้ได้
สองสามแล้วหนู
อู้สามตัวสามตัวสามตัว ทุกคน
เออผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
หมดหมดตี้หมดตี้หมดตี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Awesome.
ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
มันมีอีกตีหนึ่งพี่
เออ สวยสวยระวังนะหมูหยอง
พูดไปแล้ว
เขาเขาลงล่างกันหมดแล้วมั้ง
อ๋อเขาลงล่างหมดแล้วเหรอ
อีโดนโดนสวยสวย
เนี่ย
สวยสวยหมายถึงคนคนยิงใช่ไหม
ชุดเหลือง โอ้โดนแล้ว
ตรงไหนพี่มาแล้วรูแบมหลบก่อนหลบก่อนโอ้โห
Marked a location.
หลบไม่ทันแล้ว
ด้านบนใช่ไหม
ไม่ทันไม่ทันใช่ใช่ด้านบนด้านบน
มาหมูหยองตามผมมา ยอมไม่ได้เนี่ยยอมไม่ได้เนี่ย
Help me
หลังนี้เลย เออโห
เอ้ย drop shot ไปดิ
จบเลย
โอ้โหทำไมต้องเป็นหนูด้วยเนี่ย
ไม่ใช่ชาโกรธเลยเนี่ยเมื่อกี้โกรธเลยเนี่ยโอ้โห ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่เก็บของให้
โอเค
ตรงตึกเหลืองตึกเหลือง
หนูมีคูณสี่กับคาอยู่ในศพนะ
ได้ครับโอ้พี่เต็มใจรับเลย เดี๋ยวพี่เอาก่อน <laughs> เฮ้ยมีมีมีรถหนึ่งคันตีหนึ่งเตรียมยิงนะซ้ายซ้ายมือเตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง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 
โอ้
ตามมาแล้วจ้า ยิงมันยิงมันยิงมัน สเปรย์เลยส
เขาเจ็บอยู่
สเปรย์ระยะนี้เลยสเปรย์ระยะนี้เลย สวยสวย สวยสวยสเปรย์เลยสเปรย์
เขาน่าจะจอดปั๊มยาเลย โอ้ นอนยิงอยู่ พี่ตามถอยก่อนพี่
แป๊บนึงนะ บนเขาเจ็บบนเขาเจ็บ อุ้ยกระสุนหมด ขอกระสุนตัวนี้ก็ได้ใจเย็นนะไม่ได้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง สวยหมดปะ โอเคหมดหมดเนาะ สวยสวย หมูหยองพี่มาแล้ว
แอบอยู่ผมแอบอยู่ โอ
แหมแอ้บอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมาแล้ว
ย เหมือนจะนอนยิงหนึ่งตัว
เอาเลยก็ได้
สามตัววิ่งมาพี่
ลงหนึ่ง ลงสอง ลงสาม
เหลือข้าง หน้าพี่
Watch out!
ใช่
เอดับพี่เอดับ ผมเจอละ
Watch out!
อุ้ย โอ้โหเอาเรื่องว่ะแป๊บนึงนะ พี่ไม่มีเลือดเลย
โอเค
เอาเรื่องอยู่นะ ตุ๊บเมื่อกี้อัดตัวเลย สวย
ตายพี่
ปะเข้าวงดีกว่าวงแรงวงแรงมาก วงแรงมาก
ผมขออีวงแรงอีกอืม
ใช่วงแรงมากวงท้ายๆเนี่ยวงเฟสเท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่แรงมาก เราจะเอาอะไรอ่ะ มาเดี๋ยวพี่ขับรถไปรับ แต่ไม่รู้จะมีคนหรือเปล่านะอีกเรื่องนึง มีคนจริงด้วย
โหบนเขา
ใช่ ตรงนี้ โหจะยิงโดนดีกว่าสุดจัด ยอมจริงแม่นจริง airdrop ก็ได้นะครับเปลี่ยนเกาะเกาะไม่มีแล้วเกาะแตกอุ้ย
เฮ้ยพี่
สวย
หมดพี่โอ้โห
โอ้โหเก็บพอดีมันกำลังจ้วงพอดีเลยตัวเนี้ย
เกือบตาย
โอ้โหมันกำลังจ้วงพอดีเลยจ้าเกือบตายแล้ว
อะไรเนี่ย
มี
ปล่อยนัดด้วย
มีอ่ำปะเนี่ย
มีรถมาพี่ มีรถมาขวา
ได้ได้แป๊บนึงนะ iPad พี่ติดว่ะ
เขาจะขับเลยไปแล้ว
เลยขับเลยไปแล้ว จอดปะน่ะ เลยเลยเลย iPad เวลาเล่นนานค้างว่ะทุกคนผมแบบทัดไม่ไปจริง นะครับ สวัสดีครับสวัสดีจิ๊บด้วยจอดแล้วเหรอไปเดี๋ยวเราไป
เขาจอดแล้วพี่ สองตัว
ลอยหลังเขาได้พี่ว่า เขาเห็นเราปะน่ะ ไปลอยไปลอยเขาเนินได้นะ แต่รถเรามันเสียงดังอะดิไม่รู้ลอยได้หรือเปล่า เนินนี้เล่นได้ไหมเนี่ยเนินนี้เล่นได้เนินนี้เล่นได้
ได้อยู่พี่
โดนหัว ร่วง
ทำให้เลย
สวย
สามสามนัดผมก็ยิง
มีกี่ตัวสองเหรอ
ตรงตรงในรูมีอีกตัวนึงอยู่ในรูตรงรถเลยพี่
ตรงรถเลยนะได้ได้
ปาไฟเข้าเผารูเลย
โอ้ตรงนี้แบบเราต้องเข้าโกดังจริงๆนะพี่ว่า จริง คือต่อยโกดังมิตี้พี่ว่าเราก็ต้องชนนะ คือไม่ชนเราตายแน่ๆเลย บนเขาด้วยไอ้บนเขานี่จ้าบจะจัด
ใช่
ชนชนบ้านชนบ้านไปเลยก็ได้ ระวังหลังนะระวังหลังนะหลังมีนะ หลังไอ้ตัวนั้นน่ะไอ้ตัวเรา
โอเคครับ เดี๋ยวขอขอหัวสักนัดก่อน
ได้
โดนหัว อุ้ย โอ้โห ติดพุ่มพอดีเลย
เนี่ยพุ่มเนี่ย
前方に敵がいるよ。
เรียบร้อย
อันนี้น็อกหนึ่งตรงไกลๆเลย
前方に敵がいるよ。
ไม่รู้มีเพื่อนมาช่วยหรือเปล่านะตรงนี้
前方に敵がいるよ。
สวย สวยหมดตี้ตรงนี้ เหลือตี้บนแล้วมั้ง
แต่ตรงนี้ครับอีกตัวตัวนึง
โอเคครับ โอ้โหเต็มหัวไปเลย
อืม
เอ้ย
เอา
ไหวปะ
เขาไม่น่าลงมาขนาดเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้มามาสองเจ็ดใช่
ใช่อะ
โอ้อ่ำปะเนี่ย
เล่นสกอร์แดงเลย ยังไงเขาก็ต้องลงมาพี่
มาเฝ้านะเพิ่งเลิกงานคุณพี่จิ๊บด้วยครับใช่ครับ
เราอยู่ท้ายวง
พี่ปามกินข้าวยังยังไม่ได้กินเลยสโมกมาละเห็นปะ อยู่หลงอยู่อยู่หลังรถแท็กเตอร์แดง เจ็บมาก
前方に敵がいるよ。
รถรถแท็กเตอร์แดงเจ็บมาก <laughs> ควางต่ำเจ
เออตายละผมยิงเจ็บหนักแล้วตอนนั้นน่าจะตายวง
ตายวงเหลือสี่
เหลือข้างบน ผมเหลืออยู
สวย่วงเข้า
สี่สิบ
วงเข้ากระดัง เอาไง
ได้สามแม็ก เข้ากระดังก็ได้พี่
ใช่ครับ เดินไปไม่โดนไม่โดนสเปซ จะอ้อมอ้อม
ทำไมผมเปลี่ยนกระสุนไม่ได้อ๋อโอเค
ถ้าโดนไปเดินไปอาจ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 จะโดนสเปรย์ได้นะพี่ว่าถ้าเอารถไปพี่ว่ามีโอกาสว่ะ
ผมเปลี่ยนไปยิงหนึ่งนัดเลย
ใช่
โผล่หัวมาเต็มเลยกระโดดมาแล้วหนึ่ง
เออ
อ่ะพี่
ไปพร้อมนะ หนึ่ง
พร้อมเลย
หนึ่งสองสามไป
ไปละจ้า
โอเคได้อยู่สวย
ทัน ยังไงเขาก็ต้องบงมา
ลองหนึ่ง
ข้างล่างเลย
ใช่มันลงมาล่างหนึ่งตัว
เหมือนผมจะเห็นอีกตัว เจ็บพี่ในรูนี้
Marked a location.
อุ๊ยอืมเจ็บมาก
ผมเนตไปก็ตายแล้วในรูนั้น
ลงอีกหนึ่ง
อ้าวไม่ถึง
กิ๊กกิ๊กระเบิดมา เหลืออีกสอง บนแต่บนต้องลงมาน่ะพี่ว่าเราช่วยกันดูได้นะ
อีกสอง
ช่วยช่วยโอ้โห ต้องลงมาต้องลงมาจริง คือเขาแบบไม่ลงมาก็เล่นไม่ได้เลย ดูที่ว่าจะลงขวาหรือซ้ายอ่ะ ถ้างั้นหมูหยองดูซ้ายพี่ไปดูขวานะโอเคปะ เราดูแถบซ้าย
โอเคพี่
พี่ดูขวา มันลงขวามาหนึ่งตัวนะ
วงอยู่ที่เรา
ตายตายเอ้า เอ้าทำไมตายเลยอ่ะ
เอ้า
วอตแสดงว่าเหลือตัวนี้เนี่ยตัวเศษนะเนี่ย วอต
ตัวเศษ
เอ้า
อยู่ไหนเนี่ย
เอาแล้วไง
ตัวไซส์ ตัวสุดท้ายเสียทองข้างหลังไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โอเคสวย
อืม
ไก่แล้วครับไก่แล้วไก่ตัวที่สามแล้ววันเนี้ยนะครับเออ
โห แบกเก้